เรื่องของผี ช่องต้องมนต์ ตอนผีฟ้า ผีแถน ผีฟ้า ผีแถน หรือพระยาแถนนั้น ชาวอีสานมีความเชื่อว่าเป็นเทวดามากกว่าเป็นผี ผีฟ้าจึงเป็นผีที่อยู่ระดับสูงกว่าผีชนิดอื่นๆ ส่วนแถนนั้นมีความเชื่อว่าเป็นคำเรียกรวมถึงเทวดาและแถนที่ใหญ่ที่สุดคือแถนหลวง ซึ่งเชื่อว่าเป็นพระอินทร์ โดยผีฟ้าหรือผีแถนนั้นแต่ละพื้นที่มีการเรียกแตกต่างกันออกไป และมีความเชื่อว่าผีฟ้านั้นสามารถที่จะดับทุกข์เข็ญ หรือทำลายล้างอุปสรรคทั้งปวงได้ และสามารถที่จะช่วยเหลือมนุษย์ที่เดือดร้อนได้ การที่มนุษย์เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วย เนื่องจากการไปละเมิดต่อผี ละเมิดต่อบรรพบุรุษ การรักษาต้องมีการเชิญผีฟ้ามาสิงสถิตอยู่ในร่างของคนทรง เรียกว่าผีฟ้านางเทียน ในการลำผีฟ้าของชาวอีสานนั้น มีองค์ประกอบทั้งหมดสี่ส่วนก็คือ หมอลำ ผีฟ้า หมอแคน ผู้ป่วย และเครื่องคาย ผีฟ้าเป็นได้เฉพาะผู้ใหญ่ ทั้งชายและหญิง กิริยาที่ผีฟ้ามีก็คือจะมาสิงอยู่กับคนนั้น คือเวลาที่ผู้คนนั้นเป็นไข้มาได้สองเดือนหรือสามเดือนแล้วจึงมาเข้าสิง เมื่อแรกเข้าสิงนั้นจะทำกิริยาอาการเหมือนเจ้าเข้าทรงคน แต่มิได้ชอบกินเหล้าและดุร้าย มีกิริยาอยากแต่งตัวนุ่งห่มผ้าที่มีสีแดง ทำการยิ้ม หัวเราะ ฟ้อนรำ ขับร้องไปต่างๆนานา เมื่อคนที่ไม่ป่วยมาเห็นเข้า ก็จะจัดแจงรับรองเหมือนดังรับรองเจ้า หากมีผู้ป่วยอยู่ในหมู่บ้านในเวลานั้น ก็จะเชิญผู้นั้นไปรักษาเหมือนดังเป็นครู ในส่วนของผู้ป่วยนั้นจะต้องแต่งกายตามที่ได้กำหนดไว้คือ มีผ้าไหมหรือผ้าขาวมาพาดบ่า มีดอกมะละกอซึ่งตัดร้อยเป็นพวงทัดหู ผู้ป่วยนั้นสามารถที่จะฟ้อนรำกับหมอลำได้ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือเครื่องคาย เป็นสิ่งที่อัญเชิญครูอาจารย์ของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมาช่วยเหลือและรักษา ในการรำผีฟ้านั้นจะมีความแตกต่างกันในแต่ละท้องถิ่น เมื่อครูบาเก่าเข้าสิงร่างหรือทำพิธีอัญเชิญร่างทรง ผู้ทำพิธีจะต้องสวมผ้าซิ่นทับผ้าที่สวมอยู่ หรือถ้าผู้ป่วยเป็นผู้หญิง ครูบาจะสวมผ้าแพรหรือผ้าฝ้าย โดยสวมทับผ้านุ่งเดิม ซึ่งจะจัดไว้อยู่ใกล้เครื่องคาย ในการรักษาทุกคนจะต้องฟ้อนรำกันทุกคน และขึ้นอยู่กับผู้ป่วย ถ้าผู้ป่วยต้องการดูการฟ้อนรำก็จะทำหน้าที่ต่อไป แต่ถ้าไม่ต้องการ ครูบาก็จะนำเครื่องคายขึ้นไปเก็บบนหิ้ง และมาร่วมรับประทานอาหาร นี่เป็นความเชื่อในเรื่องของผีฟ้า ในทางภาคอีสานเชื่อว่าผีฟ้าสามารถกำหนดการเกิดการตายของมนุษย์ได้ การที่มนุษย์ตายไป ขวัญจะออกจากร่างเพื่อไปพบบรรพชน แต่ขวัญจะไม่แตกดับเหมือนร่าง เป็นเพียงการจากไปของร่าง แต่วิญญาณยังคงอยู่กับผู้มีชีวิต สาเหตุที่มีการฟ้อนรำกันนั้น ก็เพื่อเป็นการทำให้คนไข้มีพลังจิตในการต่อสู้กับการเจ็บป่วย มีอารมณ์ผ่อนคลาย ความตึงเครียด จิตใจปลอดโปร่ง ไร้ความกังวล และสร้างจิตสำนึกด้านความกตัญญู ซึ่งเป็นคตินิยมของวัฒนธรรมไทยที่ได้สืบต่อกันมาจนกลายเป็นประเพณี จะเห็นว่าผีฟ้านั้นเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมนุษย์ โดยมีคติเตือนใจว่าคนไม่เห็น ผีเห็น กองกิ่งศักดิ์สิทธิ์มักมีในตระกูลผีฟ้า ตีเมื่อใดจะดังไปถึงพญาแถน ผีหลวงจะขออะไรก็ได้ทุกอย่าง ร่างทรงมักใช้ตีให้การรักษาคนในบ้าน เมื่อออกเดินทางก็ตีไว้เพื่อให้ผีฟ้าคุ้มครองนั่นเอง และท่านล่ะ เชื่อเรื่องผีฟ้าและเคยเห็นหรือร่วมพิธีในด้านเกี่ยวกับการฟ้อนการอัญเชิญหมอลำผีฟ้าบ้างหรือไม่